Send Help เย่ โอ้ย เรื่องนี้กำกับโดย Sam Raimi นะ Sam Raimi นี่คือ คือลายเซ็นเขาชัดเจนมากนะ เออ กำกับหนังมาแบบว่า ไม่รู้กี่เรื่องต่อกี่เรื่องนะ คือมัน ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย เออ ตั้งแต่ Drag Me to Hell ไหม อืม Spider-Man Tobey นะ อ่า อะไรกัน Evil Dead Doctor Strange Multiverse of Madness นะ คือจะเห็นแบบเขาจะมีลายเซ็นของเขาที่มันชัดเจนอะ เออ ในงานกำกับของเขาอะ เรื่องนี้ก็เช่นกันนะ Send Help นำแสดงโดย Rachel McAdams นะ ที่เล่นเป็น คริสติน พาวเมอร์ ใน Doctor Strange อ่า เป็นแฟนของ Doctor Strange นะ การแสดงคือ สุดยอด ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วอ่ะ เออ ยิ่งเรื่องนี้คือแบบว่า ว้าว สุดยอดไปเลยนะ แบ่งหนังทั้งเรื่องไปเลยนะ เพราะว่า Send Help เนี่ยเป็นเรื่องของ เอ่อ พนักงานบริษัท ตัว Rachel McAdams เนี่ยในเรื่องคือชื่อลินดา นะ เขาเป็น เอ่อ พนักงานบริษัทแผนกแบบบัญชี แต่เขาบอกว่าเขาไม่ใช่ แผนกบัญชีนะ เขาเป็น เอ่อ นักวางแผนกลยุทธ์ เออ โธ่ เฉียบ นักแสดงอีกคนหนึ่งก็คือ Dylan O'Brien นะ นี่ก็เล่นหนังหลายเรื่อง อืม American Assassin นะ นั่นก็น่ามาเป็นแบบว่า อ่า แบบซีเรียสจริงจังเลย เป็น สายลับ เป็นนักฆ่าประมาณนั้นนะ เรื่องนี้การแสดงก็ ดี ไม่แพ้ กับตัวเอกอย่าง Rachel McAdams เลย แต่คือ คือทั้งเรื่องมันก็จะ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็น ดำเนินเรื่องด้วยสองคนนี้นะ เขา เคมีดูดีนะ เออ เคมีดูเข้ากัน แล้วก็งานกำกับของ Sam Raimi ด้วย ก็คือมัน มันช่าง แตกต่างกับเรื่องล่าสุดที่ผมไปดูมา ก็คือ Silent Hill Return to Silent Hill อะนะ เออ คือเนี่ยคือความต่างของหนังห่วยกับหนังดีประมาณนั้นนะ เออ ซึ่งมัน มันเผอิญมันเป็นแบบว่า ผมเพิ่งไปดู Silent Hill มาไง แล้วก็เรื่องต่อมาคือมาดูเรื่องนี้เลย มันเลยแบบเห็นภาพ เห็นความแตกต่างชัดเจนอ่ะ เออ ก็ Send Help นะ เป็น แนว Horror Thriller นะ เอ่อ เป็นเรื่องของลินดา ลินดาเป็นพนักงานบริษัทหนึ่งอะนะ แล้วก็ต้องมาติดเกาะอยู่กับ อ่า ซี อี โอ เจ้าของบริษัท ชื่อว่าแบสลีย์ เพสตัน เออ แม่งเกือบลืมชื่อ นั่นแหละเขาต้องมาประสบเหตุเครื่องบินตก ระหว่างที่จะต้องมาทำงาน แล้วก็นั่นแหละต้องมาร่วมมือกันเอาชีวิตรอดอะไรอย่างเงี้ยนะ อยู่บนเกาะ เออ แต่คือเรื่องราวอ่ะ มัน ดำเนินเรื่องมาแบบว่าลินดาเนี่ยก็เป็นคน เป็นพนักงานออฟฟิศที่แบบว่าอยากจะมีชีวิตที่ดี ก็คือทำหน้าที่ของตัวเองทำให้บริษัทแบบโอ้โหสุดความสามารถแล้วก็มีความสามารถ แต่เหมือนกับว่าบุคลิกเอยอะไรเอยอ่ะมันไม่ไม่ถูกใจเจ้าของประมาณนั้นไม่ถูกใจ ซี อี โอ ประมาณนั้นก็เลยทำให้แบบว่า ถูกเพื่อนร่วมงานขโมยงานบ้างแหละ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เจ้านายไม่เห็นค่าประมาณนั้นอ่ะเออชีวิตบัดซบ นะ แล้วก็มีเหตุที่ทำให้เนี่ยทั้งคู่ต้องมาแบบ พบกับเหตุเครื่องบินตก แล้วก็ต้องมาติดเกาะอยู่ด้วยกันนะแต่ว่าหนังอ่ะตอนเริ่มเรื่องอ่ะเขาจะเขาจะหยอดมาอยู่แล้วหน่อยๆนะแบบว่าว่าลินดาเนี่ยมีนอกจากเป็นพนักงานบริษัทแล้วเขาเอ่อชอบเกี่ยวกับชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับเอ่อการเอาชีวิตรอดอะไรเงี้ยนะการ survival ทั้งหลายแหละมีหนังสือเต็มเลยแล้วก็ชอบดูซีรีส์รายการที่มันเป็นแบบแข่งขันเอาชีวิตรอดอะไรเงี้ยนะเออชอบมาก เป็นคนแบบ adventure ประมาณนั้นอ่ะเออเนี่ยตรงนี้มันก็ทำได้ดีนะ Sam Raimi คือ เขา คนเขียนบทด้วยนะเออ การตัดต่อเอยอะไรเอยคือมันแบบว่า ยอดเยี่ยมอ่ะ การเล่าเรื่องเอยอะไรเอยที่มันแบบมีชั้นเชิง มีพล็อตเรื่องที่มันแบบว่าเออตลกร้ายน่าสนใจมีพล็อตเรื่องที่มันแบบว่าปูเรื่องราวมาหน่อยว่าเออใครเป็นยังไงใช่ไหม เริ่มมาเขาก็ให้เห็นเลยว่าลินดาเป็นยังไงเป็นทำงานอะไรเป็นใครมีอ่าวิถีชีวิตแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยชอบอะไรแล้วก็รวมถึงเอ่อตัวเจ้านายก็เหมือนกันก็คือเขาก็ให้เห็นเลยว่าไอ้เจ้านายนี่แม่งเป็นคนแบบไหนอะไรยังไงนะนั่นแหละคือคือการแบบว่าทำให้เรารู้จักกับตัวละครก่อนว่าเออเขามีความเป็นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะให้เราแบบเออ เริ่มรู้จักแล้ว กับตัวแสดงนำประมาณเนี้ยว่าอ่ะแล้วก็ พาเราเข้าสู่สถานการณ์เลยว่าเขาต้องไปประสบพบเจอกับอะไรอะนะเออไปเครื่องบินตกรอดชีวิตมาได้ไปติดเกาะอยู่ด้วยกันแล้วก็ลายเซ็นของ Sam Raimi คือคือคือมุมกล้องที่มันแบบว่า สยองปนฮาเออเขาทำให้ความรุนแรงดูเป็นเรื่องตลกได้ <laughs> แล้วมันก็ตลกร้ายด้วยเออมันทำให้เราอินอ่ะมันทำกับหนังอ่ะเออแล้วก็เรื่องราวก็คือนั่นแหละทั้งคู่ต้องไปติดเกาะอยู่ด้วยกันก็จากที่แบบว่าเจ้านายไม่ชอบเลยยายคนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาพึ่งเขาเพราะว่านั่นแหละเขามีความรู้มีความสามารถที่จะแบบว่าจากงานอดิเรกของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะที่เขาปูมาตอนต้นเรื่องอะว่าแบบเออ นางคนนี้ชอบ survival นะชอบการเอาชีวิตรอดมีความรู้ ซึ่งไอ ซี อี โอ นั่นมันมันมันแน่นอนอยู่แล้วเป็นลูกคุณหนูเป็นไฮโซอะไรอย่างเงี้ยนะบริษัทมาจากคุณพ่อ สร้างมาอะไรอย่างงี้แล้วตัวเองก็มารับช่วงต่อที่แบบเป็นไฮโซอ่ะเออมาเจอสถานการณ์แบบนี้คือไม่มีความรู้แน่นอนก็ต้องพึ่ง เธอคนนี้ประมาณนั้นนะนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อก็ไปรับชมได้นะกับ Send Help หนังน่าจะเข้าวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะ เออ จริงๆ ผมจะไปดูเรื่อง Mercy ของพี่คริสแพทแล้วนะ Star-Lord แต่เผอิญว่ามันมีแต่โรง IMAX อะที่โรงที่ผมไปอะนะ มันมีแต่โรง IMAX แล้วก็ อืม ก็ไม่รู้ว่ามันมันมันจะแบบว่า คุ้มค่าไหมกับการดู IMAX อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ แต่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เอ ไอ อะไรอย่างเงี้ยนะนะ เรื่องอนาคตหน่อยๆ มันก็ ไซไฟไซไฟมันก็เออ มันก็น่าดูแหละ แต่ทีนี้มันเหมือนกับว่า เวลามันไม่ได้ประมาณนั้นนะ ซึ่งไม่ผิดหวังเลยกับ Send Help นะ ไว้ใจได้กับชื่อผู้กำกับอย่าง Sam Raimi นะ เออ ผมว่าไว้ใจได้กับผลงานเก่าๆที่ผ่านมาที่เขาทำนะ ซึ่งเรื่องนี้ก็แน่นอนมีลายเซ็นชัดเจน ความ jump scare ที่มันมาแบบถูกจังหวะจะโคนไปหมดอะไม่ได้มาเยอะนะ แต่ว่ามาแล้วคือ คือดุ้งอะ <laughs> เออ เขาเก่งมากนะ เออ ยอมรับเลย แล้วก็แบบว่าเวลาที่เขาแบบว่าเล่าเรื่องดำเนินเรื่องไปเนี่ย มันเหมือนจะแบบเหมือนเส้นกราฟมันกำลังจะแบบราบรื่นแล้ว แบบว่า เออ มันกำลังจะแบบนิ่งแล้ว เหมือนที่เผลออะจ้าเอ๋ขึ้นมานะ ต้องยอมจริงๆ เก่ง แล้วก็พล็อตเรื่องที่มันคาดเดาไม่ได้เลยกับเนื้อเรื่องว่า เอ้ย มันแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปอะ มาติดเกาะอยู่ด้วยกันเหรอ เหมือนจะเขาเรียกว่าไง ขัดเกลาชีวิตของไอ้ ซี อี โอ นั่นเหรอ แล้วให้กับว่า เอ้ย เป็นคนดี มีศีลธรรม มีคุณธรรมเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ออกกลับออกไปไปเป็นคนดี มันแค่นั้นเหรอ อืม นั่นแหละ นี่แหละ Sam Raimi นะ มันพร้อมจะหักมุมเราได้ตลอดเวลา จากที่เรากำลังนั่งชิวๆอยู่ ก็หลังไม่ติดเบาะซะอย่างนั้นน่ะ เออ สุดยอดนะฮะ นั่นแหละ ก็ควรค่าแก่การรับชมมากนะครับผม เข้าโรงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะฮะ เรื่องนี้คู่ควรนะครับผม ให้ไปที่ แปด เต็ม สิบ ไปเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะกับ Send Help โปรดส่งใครมาช่วยฉันทีนะ เออ ไม่รู้ช่วยใคร ใครช่วยใครกันแน่นะ สนุกมาก ทำให้ผมลืมเรื่องที่ผ่านมาเรื่องที่แล้วไม่ได้เลยนะ เออ โอเค แนะนำให้ไปดูเลยนะฮะ เข้าโรงที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ก็ รับชมได้ทุกโรงภาพยนตร์นะ ที่สะดวกเลยนะครับ ก็ฝากกันไว้เท่านี้แล้วกันนะฮะ กับคลิปนี้ Send Help โปรดส่งใครมาช่วยฉันที ก็หลังจากรับชมไปแล้วรู้สึกยังไงมาคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนะฮะ แล้วก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะ อืม เราเจอกันคลิปหน้า จะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันมาถึงตรงนี้นะฮะ สวัสดีครับ